เภสัชออยคะคุณแม่อายุ
ค่ะ
57 ปี ประจำเดือนกำลังหมด ทานอะไรดีคะ
โอ้ถือว่าคุณแม่เนี่ยปจดหมดนานกว่าค่าเฉลี่ยเลยนะคะ เพราะว่าวัยทองหรือว่า menopause ค่ะ ค่าเฉลี่ยผู้หญิงทั่วโลกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 ปี แสดงว่าคุณแม่เนี่ยก้าวเข้าสู่วัยทองช้ากว่าเพื่อนๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะแม้จะยังมีปจดอยู่ แต่ว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่ฮอร์โมนผู้หญิงลดลงตามวัยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เช่นอาการร้อนวูบวาบค่ะ อารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับหลับไม่สนิทตื่นบ่อยกลางคืนตื่นแล้วหลับต่อยาก หรือจะลุกมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆ เกิดจากปัญหาเรื่องการควบคุมกล้ามเนื้อทางเดินปัสสาวะที่ทำได้ไม่ดีเพราะว่าขาดฮอร์โมนผู้หญิงค่ะ บางคนตื่นมาปัสสาวะ 4 ครั้งต่อคืนเลยก็มีนะคะ หรือแม่ๆบางคนเริ่มมีปวดข้อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ หลงลืมง่าย แล้วก็รู้สึกผิวแห้งคันแพ้ง่าย แล้วก็น้องสาวเริ่มแห้งรู้สึกแสบร้อนบริเวณจุดซ่อนเร้น ไม่มีอารมณ์จะทำกิจกรรมกับคู่รักก็มีเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารที่ออยแนะนำก็จะต้องเป็นอาหารที่ช่วยให้ร่างกายเราเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนได้ดีขึ้นได้สมดุลยิ่งขึ้น ตัวแรกสุดเลยนะคะ อาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนก็คือถั่วเหลืองค่ะ ทานเป็นเต้าหู้น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองได้เหมือนกันนะคะ มีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวนเป็นหนึ่งในไฟโตเอสโตรเจนที่มีการศึกษามากในการดูเรื่องร้อนวูบวาบแล้วก็นอนไม่หลับรวมไปถึงน้องสาวแห้งด้วย ตัวที่ 2 ก็คือโสมตังกุยค่ะ เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงบริเวณทั้งอวัยวะต่างๆในร่างกายรวมไปจนถึงอวัยวะสืบพันธุ์เราได้มากยิ่งขึ้น ก็จะช่วยให้เราเลือดลมดี แล้วก็ฮอร์โมนกลับมาสมดุลได้ดียิ่งขึ้น ตัวที่ 3สำคัญมากๆก็คือแคลเซียมกับวิตามินดีค่ะ แคลเซียมที่ 1,200 มิลลิกรัม วิตามินดีอยู่ที่ 600-800 IU อันนี้ค่ะจะช่วยเสริมสร้างกระดูกเพราะว่าใน 1 ปีหลังจากหมดปจดไปแล้ว คุณแม่จะมีความเสี่ยงที่มวลกระดูกอาจจะลดลงนะคะ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1%ค่ะ หรือถ้าคุณแม่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับไม่สนิทตื่นบ่อยก็สามารถทานเป็นแมกนีเซียมได้เหมือนกันนะคะ 200-400 มิลลิกรัมต่อวันก็จะช่วยให้ร่างกายเราค่ะสงบผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น หลับได้ดียิ่งขึ้น ถ้าทานเป็นสารสกัดก็เป็นเชอร์รี่ทาร์ตก็ได้เขาบอกว่าเป็นเมลาโทนินโดยธรรมชาติ ให้ร่างกายเรามีวงจรการหลับตื่นที่ดีขึ้น ร่วมกับการปรับสมดุลฮอร์โมนผู้หญิงหรือจะทานเป็นดีเน่ฟลาโวพลัสก็ได้เหมือนกันค่ะ คุณแม่ของใครอายุ 50 up แล้วปจดยังไม่หมดบ้างคะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ